Titration ที่เป็น theory ของเรื่องจริงๆนะแล้ว กระบวนการ titration นี้นะคะ พวกเธอได้ ลองฝึกแลบไปเมื่อวันพุธที่แล้ว ซึ่งเดี๋ยวพอเรียนไปปั๊บเนี่ยแลบที่ตอนท้ายที่เราไตเตรตนะคะโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ย มันก็จะอยู่ท้ายชีต acid base titration นะคะ และ detail จะอยู่ตรงนี้ ครั้งที่แล้วขาด ใช่ตรงนี้ข้างหลัง ใช่ ครั้งที่แล้วถึงตรงนี้ไหม
ค่ะใช่
ครั้งที่แล้วเราถึงตรงนี้ การคำนวณ ตัวอย่างที่เป็นวัตถุดิบหรือ raw mat นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่วัตถุดิบหรือ raw mat นี้ก็จะมาในลักษณะที่ เยอะอย่างนี้นะคะ ที่ของทางตัวโรงงานสั่งแล้วตรงนี้นะคะที่เป็นที่เราจะ sample มา ส่วนใหญ่พวกที่เป็นวัตถุดิบนี่นะคะ จะมีปริมาณสารที่เราต้องการเนี่ยสูงเกือบจะ 100% ดังนั้นเวลาที่เราหาเราก็จะหาเปอร์เซ็นต์ purity ก็หมายถึงว่าสารนี้มีความบริสุทธิ์มากน้อยแค่ไหนมีสิ่งปนเปื้อนเรา จะหาตรงนี้จึงเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ purity หรือเปอร์เซ็นต์ content นะคะ แล้วที่มายุ่งก็คือจะเป็น LOD ว่ามีความชื้นกลุ่มความชื้นไหมนะ คราวนี้ เมื่อสารนะคะถูกไปผสมและต่อเป็นยาเม็ดยาน้ำอะไรก็ตาม เราก็จะต้องมาคำนวณหาปริมาณยาเขาเรียกว่า dosage form dosage form คือลักษณะรูปแบบยาต่างๆถ้าแคปซูลนะคะแท็บเล็ต ointment อะไรพวกนี้ คุณจะต้องมาหาว่าในแต่ละครั้งของการผลิต เพราะว่าคุณไม่ได้ผลิตครั้งเดียวขาย 5 ปี นะคะ คุณจะ แทบจะแบบอาทิตย์หนึ่ง 2-3 ครั้งในการผลิต ทุกครั้งของการผลิต ปริมาณตัวยาที่อยู่ในแต่ละ 1 เม็ด 1 แคปซูลหรือ 1 ช้อน จะต้องเท่ากันสม่ำเสมอตามที่ขึ้นทะเบียนหรือนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราต้องมาคำนวณ อันนี้เราเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ active ingredient ที่จะอยู่ใน เรียกว่า finish product คือยา สำเร็จแล้วยาบรรจุเสร็จนะคะเราเรียก finish product ในลักษณะนี้ มันจะต่างกับทางซ้ายมือตรงที่ซ้ายมือ มันจะมีใบที่เรียกว่า COA นะคะ Certificate of Analysis บอกให้รู้ว่าปริมาณเท่าไหร่นะคะที่มีมา แต่ตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นยาน้ำนะคะ ยาเม็ดหรือแคปซูล เราจะดูตรงส่วนที่ฉลากแปะตรงภาชนะ ฉลากอันนี้เป็นข้อบังคับของอย.นะคะ ว่าจะต้องระบุบอกอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นในผลิตภัณฑ์ที่มานะคะสำหรับอย่างนี้เขาจะบอกว่ามีตัวยา 81 มิลลิกรัมต่อ 1 เม็ด ตรงนี้เรียกว่า label amount คือที่บอกไว้บนฉลาก ถ้าเป็นอย่าง alum milk ก็ใน 1 ใน 5 ml มีเท่าไหร่ มีอลูมิเนียมอยู่ 960 มิลลิกรัม มีแมกนีเซียม 330 บนฉลากจะบอกไว้ส่วนที่เรียกว่า active ingredient นะคะ เราจะวิเคราะห์ active ingredient ที่อยู่บนฉลาก ถ้าเป็นยาผสมต้องวิเคราะห์ทุกตัว 3 ตัวอย่างเช่น ดีคอเจน มีพารา มีฟีนิลเลฟรีน มียาแก้ไอด้วยอย่างนี้นะคะ ต้องวิเคราะห์ทั้ง 3 ตัว เราจะไม่วิเคราะห์ excipient เขียนไหมคะนะนั้นอันนี้เป็น percent purity แล้วก็ต้องมี LOD มาเกี่ยวข้อง อันนี้จะไม่มี LOD นะคะ มันจะเป็นปริมาณยาใน 1 เม็ด ปริมาณยาใน 1 เม็ด1แคปซูลอะไรก็ตามนะคะ เสร็จแล้วใน 1 เม็ดนั้นเอามาเทียบกับฉลาก นั้นในตัวที่เป็น finished product หรือที่ทำเป็นยาแล้ว ที่คุณจะต้องหาเรียกว่า percent label amount ใกล้เคียงกับที่บอกไว้บนฉลาก ถ้าเป็น 81 ก็คือ 100% 80 คือต่ำกว่าหน่อย 90 กว่า 82 ก็สูงกว่าก็100นิดๆ โอเคไหมคะ อันนี้จะมีลักษณะที่ขอบเขตระบุไว้ว่าบวกลบได้เท่าไหร่ เดี๋ยวตอนที่เราเรียน pharmacopoeia นะคะ ก็จะมีรายละเอียดตรงนี้ระบุไว้ เราก็ต้องทำตามตรงนั้นนะ อันนี้อีก 2-3 ชีทที่เหลือตรงนี้ก็คือที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นะคะ นั่นก็คือ raw mat นะคะ อันนี้ดูว่าความบริสุทธิ์ของสารนะคะ ของวัตถุดิบเรียกว่าอย่างนั้นแล้วกัน วัตถุดิบอันนี้ บางครั้งคุณไม่ได้ตรวจเฉพาะตัวที่เป็นตัวยาสำคัญนะคะ บางครั้งคุณต้องตรวจดูน้ำตาลที่ใช้ด้วยเห็นไหมคะ ว่ามันใช่น้ำตาลที่เราสั่งไหมอะไรอย่างนี้นะคะ มันจะมีตัวอื่นๆด้วยที่เราต้องตรวจสอบนะคะ ทั้งพวกที่เป็น excipient สารประกอบเราต้องตรวจนะ ส่วนอันนี้ก็คือยาที่สำเร็จรูปขายแล้วนะคะ ที่เราต้องหาคือ เปอร์เซ็นต์ label amount อันนี้มักจะเทียบนะคะ ที่ระบุในฉลาก ความหมายคือยังไง 5 ml มีอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์ 960 มิลลิกรัม เห็นไหมคะ ใน 5 ml มี 960 มีแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ 330 มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นคุณต้องเทียบตรงนี้ คุณต้องหามาแล้วผลสุดท้าย คุณจะต้องมาเทียบกับ 5 ml ตามฉลาก โอเคไหมคะว่ามีตรงนี้ไหม แล้วก็คิดออกมาเป็นเขาเรียกเปอร์เซ็นต์ label นะ อย่างถ้าคุณมี พาราเซตามอลนะคะ พาราเซตามอล ถ้าเป็น แท็บเล็ต โอเคไหมคะ เขาก็จะมีระบุว่าเป็นแท็บเล็ต คุณก็จะต้องเทียบนะคะ สมมุติ 500 มิลลิกรัมต่อแท็บเล็ต เมื่อคุณหาปั๊บ คุณจะต้องเทียบกับหน่วย 1 เม็ด 1 แท็บเล็ต ต่อหน่วยตามที่ระบุบนฉลาก เห็นไหมคะ เทียบกับที่ระบุ 1 แท็บเล็ตมี 500 นะคะ คุณต้องเทียบว่าคุณเจอ 500 ไหม ตรงนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่หา สำหรับข้างบน อันนี้นะคะ สีดำนะ ปากกาสีดำ มี สิ่งเจือปน มีสิ่งเจือปน แล้วก็น้ำ หรือความชื้นนะคะ ที่ทำให้มันไม่เป็น 100% นะคะ มากน้อยแค่ไหนนะคะ โอเคไหม มันจะหาต่างกันนะ เอาละคราวนี้วิธีหาตัวข้างล่างนะคะ ตัว finish product แรกสูตรตาม USP นะคะ มักจะเป็น standard ยกเว้นคุณทำไม่ได้ อย่างเช่นการหาแอสไพริน ซึ่ง โดยทั่วๆไปอ่ะ มันจะใช้ HPLC อันนั้นไม่มีปัญหาถ้าวิเคราะห์ แต่ถ้าทำกระบวนการประกันคุณภาพคือทำ method validate ใช้ 20 เม็ดแล้วเนี่ย แอสไพรินจะมีปัญหาหนึ่งอย่างคือมันเป็น film coat เพราะฉะนั้นการที่มันเป็น film coat เนี่ย มันจะเหนียว มันจะอะไร เพราะฉะนั้นมันจะบดลำบาก นั้นเขาก็ ขออนุญาต อย.ที่ไปตรวจว่าเขา 20 บาท ไอ้ 20 เม็ดทำไม่ได้ เพราะว่าพวก linear accuracy จะไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นเขาก็ขอแค่ 3 เม็ด แล้วก็ใช้ 1 เม็ด เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งตรงนี้มันคือมันต้องระวังมาก ในกรณีนี้จะไม่เหมือนกับการวิเคราะห์ routine ทุกวันที่ว่าส่งมาแต่ละ batch ถ้าทำ method validate นะ จะต้อง accuracy ต้องมา precision ต้องมา เพราะฉะนั้นบางครั้งจะไม่ 20 เม็ด แต่ที่อยู่ใน lab นะคะจะเป็น standard ตาม USP ทุกอย่างนะแอสไพรินเราเป็นฟิล์ม เป็น film coat ไม่ใช่ sugar coat ตัวที่เป็น sugar coat ตัวสีชมพูอ่ะ อันนั้นอ่ะที่ coat สีชมพูอ่ะจะเป็นตัวที่มีปัญหา แต่ film coat ถ้าบางๆเมื่อกี้พูดผิดนะคะ sugar coat คือตัวที่มีปัญหา แต่ถ้า film coat ที่แค่เคลือบบางๆ ที่เห็นอย่างนี้ นี่นะคะ อันนี้บางครั้งแทบจะไม่อันนี้เลย อันนี้น่าจะเป็น plain ด้วยซ้ำ แล้วก็ถ้าฟิล์มก็จะเคลือบบางๆ อันนี้ไม่มีปัญหา แต่ sugar coat คือที่เคลือบแล้วแบบหนาๆ เป็นสีๆนะคะ บางคนเคยกินไอบูโปรเฟนมั้งนะ จะเป็นอย่างนั้นนะคะ อันนั้นจะยาก คราวนี้วิธีการทำนะคะ กำหนดให้ว่าการที่คุณจะเอาตัวอย่างยาลักษณะ sample นะคะ ทั้งแคปซูล ทั้งยาเม็ด ต้องใช้ 20 มาเฉลี่ย คุณต้องสุ่มแผงนี้มานะคะ แล้วก็ให้เอามา 20 เม็ด บดละเอียด นั้นมันก็จะมี 20 เม็ดนะคะ ว่าชั่งเท่าไหร่ตรงนี้ 20 เม็ดบดละเอียดนะคะ แล้วใน 20 เม็ดคุณก็ต้องเอา 20 หารเพื่อให้ได้น้ำหนักต่อ 1 เม็ด อันนี้คือน้ำหนักที่เดี๋ยวเราไปคำนวณหาเปอร์เซ็นต์ label amount ตรงนี้นะคะ weight per tablet ตรงนี้ อันนี้คือ main point ของ finish product weight per tablet หรือปริมาณต่อ 5 ml ต่อ 15 ml ถ้าเป็นยาน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำหนักที่ label 1แท็บเล็ตมี 500 1แท็บเล็ตมี 81 5 ml มีเท่าไหร่ 15 ml มีเท่าไหร่ และเราจะต้องมุ่งไปที่จุดนี้นะคะสำหรับ finish product นะ พอคุณเฉลี่ยน้ำหนักเสร็จนะคะ คราวนี้คุณต้องชั่ง ถ้าบอกว่า 1 เม็ดมี 500 มิลลิกรัมพารา ให้ชั่งแค่ 100 มิลลิกรัม เห็นไหมคะ มันเยอะ มันเยอะ ตัวอย่างนะคะ 1แท็บเล็ตนะคะ ของพาราเซตามอลนะคะ contain ก็คือมีอะเซตามิโนเฟน นะคะอะเซตามิโนเฟนคือชื่อสารหรือพารา 500 มิลลิกรัม อันนี้เขาระบุไว้อย่างนี้ น้ำหนักคุณชั่ง 20 เม็ดนะคะ แล้วคุณเอา 20 หารเนี่ย มี binder มี disintegrator มีอะไรพวก diluent นะคะ น้ำหนักของคุณ น้ำหนัก average นะคะ ต่อเม็ดคุณได้ 685.23 มิลลิกรัม โอเคไหมคะ นี่น้ำหนักทั้งเม็ด หมายความว่ายังไง หมายความว่าใน 685 มิลลิกรัมเนี่ย จะมีพาราตัวยานะคะ หรืออะเซตามิโนเฟนประมาณ 500 มิลลิกรัม โอเคไหมคะ 500 เนี่ย จะอยู่ในผงยา 600 กว่า โอเคไหมคะ ทีนี้ 500 เนี่ย เวลาทำปฏิกิริยาไตเตรตนะคะ มันจะเยอะมาก มันจะเกิน 50 บิวเรตของเรา เราจะใช้นิดเดียว เช่นอาจจะให้คุณชั่งมา 100 มิลลิกรัม หรือ 200 มิลลิกรัม โอเคไหมคะ ดังนั้นคำพูดที่เขาใช้คือชั่งผงยา ให้มีตัวยา ชั่งผงยา ให้มีตัวยา ชั่งผงยาสีดำ ให้มีตัวยาสีเขียว โอเคไหมคะ เทียบเท่า 100 มิลลิกรัม อย่างนี้ คุณต้องคำนวณ ในคำสั่งนะคะ ตอนวิเคราะห์นะคะ ชั่งผงยาที่บดละเอียดแล้ว อันนี้จะเป็นข้อที่2 ข้อแรกก็คือชั่งน้ำหนักเม็ดยา 20 เม็ดนะคะ บดให้ละเอียด หาน้ำหนักเฉลี่ยนะ อันที่2 ชั่งผงยาที่บดละเอียดแล้ว ให้มีตัวยา อันนี้คือคำสำคัญ ให้มีตัวยานี่หมายถึงมีแค่พาราเซตามอล เช่นบอกว่าให้มีตัวยา 100 มิลลิกรัม ตัวนี้คุณจะชั่งน้ำหนักมาเท่าไหร่ 100 บวกลบ 10 ไหม เห็นไหมคะ คุณจะชั่งเท่าไหร่อย่างนี้ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ จากคำสั่งนะคะ คุณจะต้องมาคำนวณนะคะว่า 500 มิลลิกรัม มีในน้ำหนัก เมื่อกี้นะคะ 685.23 มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการ 100 มิลลิกรัม นะคะ คุณต้องการแค่ 100 มิลลิกรัมเนี่ยคือบัญญัติไตรยางศ์โอเคไหมคะ 685.23 คูณ 100 หาร 500 จิ้มมาได้เท่าไหร่ นั่นแหละคุณต้องชั่งมาเท่านี้ ต้องการเท่านี้ จิ้มมาได้เท่าไหร่คะ คูณให้หน่อย 100 คุณจะต้องชั่ง
0 4
132.04 06 โอเค เห็นไหมคะ 132.06 มิลลิกรัมต่อมาก่อนนะคะเอาละอันนี้จะต่อตรงนี้นะคะ ความหมายก็คือ คุณเรียนชั่งกับอาจารย์วันพุธที่แล้ว ต้องชั่งนะคะ 132.06 มิลลิกรัม คุณต้องตีไปเป็นกรัมเพื่อชั่ง โอเคไหมคะ เพื่อที่จะชั่ง addition หรือ difference โอเคไหมคะ เป็น 0.1321 นะคะ ปัดมา มิลลิกรัม น้ำหนักตรงนี้ที่คุณจะต้องมาบวกลบ 10% คือตรงนี้ เพราะฉะนั้น step นี้คุณเป็น step ที่ก่อนอื่นคุณจะใช้ นี่ ที่ผ่านมา KHP เราชั่ง 3 ถูกไหมคะ แล้วก็บวกลบ 10% 2.7 ถึง 3.3 ในแลบที่เราทำถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ target ที่คุณต้องชั่งคือเท่านี้ flask A กับ flask B แล้วมันจะมีพาราอยู่ 100 มิลลิกรัม get ไหมนะ ตรงนี้นะคะ คราวนี้พอได้ตรงนี้คุณจะต้องชั่งให้ใกล้เคียง ตรงนี้เพราะฉะนั้นคุณบวกลบ 10 คุณเอาไปมันก็จะเป็นลบ 10 ก็จะเป็น 0.122 ไปจนถึง 0.142 คุณต้องชั่งแคบมาก นั่นวันพุธที่ผ่านมานั่นน่ะ ให้ 3 เนี่ยคุณจะตักง่ายมาก เห็นไหมคะ แต่คราวนี้คุณตักแค่เนี้ย100 คือจุดศูนย์เพราะนั้นคุณเคาะเบาๆ เห็นไหมคะ แล้วช่วงก็แค่จุด122ถึงจุด142เห็นไหมคะ นี่คือวิธีคิด แล้วคุณคำนวณมาปั๊บเนี่ย จากตรงนี้นะคะ พอคุณไตเตตมานะคะ คุณจะต้องได้ที่คุณคำนวณใกล้ๆ100เดี๋ยววิธีที่คิดนี่ในแผ่นที่อาจารย์ให้คุณเอามาเขียนไหมคะ เราจะดูตรงนั้นหลังจากเราเรียน acid base titration นะ ตอนนี้ใน flask AB คุณจะได้อยู่ประมาณ100ถ้าคุณได้อยู่หนึ่งถ้าคุณได้อาตีซะว่าคุณได้ 99โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นว่าน้ำหนักที่คุณชั่งตรงนี้โอเคไหมคะ น้ำหนักที่คุณชั่งตรงนี้เอามาแค่แบบจุดหนึ่งกว่าหรือ100กว่าเนี่ยมีอยู่ 99 น้ำหนักผงคือ 62 กว่าตรงนี้ น้ำหนัก 685 นี่คือน้ำหนัก 1 เม็ดจะมีเท่าไหร่ มันจะกลับคูณไปเป็น 1 เม็ด อันนี้เดี๋ยวพอทำแลบไปเราก็จะไปเรื่อยๆ ไปด้วยกันจะเข้าใจขึ้นนะคะ ในที่คุณชั่งมา ตีซะว่าคุณชั่งมา 0.130 มีอยู่ 99 0.68532 อะไรตรงนั้นนะคะ จะมีเท่าไหร่ คูณขึ้นไปมันจะใกล้ๆ 500 เห็นไหมคะ มันก็จะได้ 400 กว่า เพราะฉะนั้นไอ้ 685 อะไรเนี่ยคือ 1 เม็ด นั่นก็คือที่คุณพบใน 1 เม็ดนะคะ คือ 495 อะไรเงี้ย fast A fast B อาจจะได้ 505 ก็ว่ากันไป คุณก็มาเฉลี่ย step ต่อไป อันนี้เป็นจะไม่เหมือนกับที่ทำในแลบที่หาความเข้มข้นนะคะ นั่นก็ไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นหาตัวยา ดังนั้นตรงนี้ ตัวยาวัตถุดิบ active ingredient ใน finished product นะคะพาราเช่นเดียวกัน อันนี้ 100%เนี่ย เป็นเปอร์เซ็นต์ purity แต่ active ingredient เนี่ยนะคะ 100% label amount เนี่ย มันเท่ากับเท่าไหร่อยู่บนฉลากเห็นไหมคะวิธีคำนวณไม่เหมือนกัน เราจึงต้องเรียน part ที่เป็น calculation นะต่อไปนะคะ ที่คุณทำแลบนะคะ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาคุณชั่งโพแทสเซียม KHP นะคะโพแทสเซียมไฮโดรเจนทาเลตอันนั้นจะอยู่ในรูปของ solution สิ่งที่เราหาคือหาความเข้มข้นของเขา standard solution เราทำอันนี้เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเมื่อคุณทำแลบที่ 6 จะเริ่มหา active ingredient คือของแอสไพริน 6 กับ 7 6 กับ 7 จะเป็น lab finish product โอเคไหมคะ lab 4 5 เป็น lab standardize สาร อยู่ในหัวข้อ accuracy precision อาจจะยังงงมาดูนี่นะคะ ในการไตเตรดูนี่ก่อน ก่อนหน้าที่เรียนมานะคะ 1 accuracy precision นะคะ ที่จะมีเพราะเราเรียนเรื่อง error ด้วยใช่ไหมคะ อันนี้ที่เรากำจัดก็คือ 1 เราต้องใช้เครื่องแก้ว class A ถูกไหมคะเพื่อที่ลด error 2 เราต้องใช้สารที่เป็นreference standard โอเคไหมคะ ที่เป็น certified reference standard อะไรอย่างนี้นะคะ อันที่ 3 เราต้องใช้สารที่เป็น primary standard โอเคไหมคะ Primary Standard ในที่นี้นะคะ ก็คือ KHP ในแลบเรา แลบที่ผ่านมาคือ KHP โอเคไหมคะ เราได้น้ำหนักที่แน่นอน เสร็จแล้วอันที่ 4 เราต้องหาความเข้มข้นของสารละลายในปฏิกิริยา 4 นะคะ อันนี้ก็คือ Standardized Solution Standardization นะคะ อันนี้ แล้วสารนั้นก็จะเป็นสารที่ได้มาตรฐาน เป็นสารละลายมาตรฐาน เมื่อคุณครบ 4 องค์ประกอบนี้นะคะ คุณก็จะวิเคราะห์ได้ โอเคไหมคะ นั้นสิ่งที่คุณทำนะคะ 1 2 3 1 2 3 คือคุณมีหมดแล้ว คุณใช้เครื่องชั่ง โอเคไหมคะ แล้วก็คุณใช้ primary standard เพื่อหาความเข้มข้นสีเขียวคือโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่อยู่ในบิวเรตโอเคไหมคะ วันพุธที่ผ่านมานะ อันนี้คืออันที่อยู่ในบิวเรตส่วนที่อยู่ในตรงนี้ที่เราเปลี่ยนสี อันนี้คือตัว primary standard primary standard นะคะ ที่คุณชั่งอยู่ในนี้ คุณจะหาของตัวนี้แลบที่ผ่านมานะ พอคุณเป็นอย่างนี้ปั๊บ คุณได้สารละลายมาตรฐานนะคะ เมื่อคุณได้ข้อ 4 จากตรงนี้คุณสามารถใช้ 1 2 3 4 ไปวิเคราะห์ตรงนี้ได้ หาพวกนี้ได้ โอเคไหมคะ คุณจึงจะหาวัตถุดิบ แล้วคุณจึงจะหา finish product นะ เพราะนั้นคือองค์ประกอบทั้งหมดนี้นะคะเอาละคราวนี้ calculation นะคะ บอกคร่าวๆ เดี๋ยวถ้ามีตัวอย่างแล้วก็จะเข้าใจไปทีละนิดนะคะ อันนี้ solution primary standard อันนี้เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูตอนที่จะละเอียดอีกทีหนึ่งตอนทำแลบนะ เพราะว่าอันนี้คือ primary standard นะคะ เพราะตัวนี้ชั่งได้แม่นยำ แล้วก็แน่ถูกต้อง โอเคไหมคะ จาก balance 4 ตำแหน่งทศนิยม 4 ตำแหน่ง โอเคไหมคะ แล้วตัวเลขที่อ่านได้นะคะ อันนี้ถูกต้องที่สุด โอเคไหมคะนั้นตัวนี้สีแดงโซเดียมคาร์บอเนตจึงเป็น primary standard เรารู้มันทันทีจากตรงนี้ อันนี้เป็นศัพท์นะคะ เพราะฉะนั้นโซเดียมคาร์บอเนต เป็น ของแข็ง นะคะ เป็นของแข็ง stable เพราะฉะนั้นน้ำหนักแน่นอน อันนี้คือที่สำคัญ เมื่อคุณชั่งได้คุณหาความเข้มข้นของมันก็คือโมลได้ น้ำหนักโมเลกุลของมันคือ 105.99 ตรงนี้นะคะ นั้นที่คุณชั่งมาเท่าไหร่คุณก็จะรู้มันเป็นกี่โมลเห็นไหมคะ คุณก็จะหาความเข้มข้นของซัลฟูริกสีเขียวได้แบบนี้ มันจะอาศัยปฏิกิริยาตรงนี้ Primary นะคะ ได้ของแข็งได้จากการชั่ง เพราะฉะนั้นอันนี้ทุกอย่าง accurate หมด มาหาความเข้มข้นของเจ้าตัวนี้นะคะ พอคุณได้ความเข้มข้นเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้นะคะจะเป็น secondary standard เป็น secondary standard ดูตรงนี้นะคะ secondary standard นี้คือ พอคุณได้ซัลฟูริก ตัวนี้คุณรู้ว่าความเข้มข้นเท่าไหร่แล้วซัลฟูริกทำปฏิกิริยากับด่างคือโซเดียมไฮดรอกไซด์คุณก็จะรู้ความเข้มข้นโซเดียมไฮดรอกไซด์จากกรดด่างทำปฏิกิริยากันเห็นไหมคะ เพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็น secondary หลังจากที่รู้ความเข้มข้นโดยตัวมันเอง จะต้องมาหาความเข้มข้นโดยอาศัย primary แบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นอธิบาย primary secondary นะคะ แล้วตรงนี้ความเข้มข้นตรงนี้สูตรเดี๋ยวจะมานะคะ ตอนที่เราเรียน acid base ก่อนนะคะ เพราะมันจะมาตอนที่พอเรียนปั๊บแล้วมันก็จะมีสมการใช้ indicator ยังไงนะคะ อันนี้เดี๋ยวมาทีหลังมีไตตรง titrator standardize นะคะ รอก่อนรอก่อน อันนี้ที่พูดชีตนี้เพื่อให้ครบชีตล่วงหน้า นะละเอียดเนี่ยทั้งหมดตอนนี้ ชีตที่เยอะที่สุดคือชีตต่อไปนี้ sheet titration sheet นี้ยาว ถ้าเข้าใจชีตนี้นะคะ ชีตอื่นแค่เปลี่ยนปฏิกิริยา อาลาไตเตนะคะอาจารย์ก็เอารูปมาให้อย่างที่ว่านะคะ คุณก็ต้องมี stand คุณมีบิวเรตเราเรียนนะคะ แล้วนี่คือตัวที่เราจะวิเคราะห์เห็นไหมคะ